เดี๋ยวคลิปนี้มาดูวิธีการเปลี่ยนเข็มจักรโพ้งนะครับจักรโพ้ง3เส้นตาม้าบินตัวนี้นะ ตัวนี้เข็มมันหักไปนะครับ ปึ๊บเนี่ยนะครับ เข็มจักรโพ้งกับเข็มจักรหัวดำซิงเกอร์ ตัวนี้เป็นเข็มจักรหัวดำซิงเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็น เข็มจักรโพ้งนะครับ เข็มมันคนละแบบกันนะเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับว่าเข็มจักรโพ้งมันลักษณะไหนจักรหัวดำมันเป็นแบบไหนนะครับ มันแทนกันไม่ได้นะตัวนี้เป็นจักรหัวดำนะครับจักรหัวดำมันจะมีด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบนๆ เหมือนถูกเจียให้เป็นแบนๆนะครับส่วนที่เหลือก็จะเป็นโค้งๆกลมๆส่วนจักรโพ้ง มันจะกลมทั้งหมดนะครับ ส่วนนี้และอีกจุดหนึ่งนะครับความยาว จากหัวดำ ฝีเข็มจะยาวกว่านะครับส่วนจักรโพ้งเข็มจะสั้นกว่าโอเคเพราะฉะนั้นจากหัวดำกับ จักรโพ้งเอาเข็มมาแทนกันไม่ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเราไปซื้อมาแล้วผมซื้อมา ห่อละ10 บาทนะครับตัวนี้เป็นตัวถูกตัวแพงเข็มก็จะคุณภาพดีขึ้นมานะเลือกดูนะครับจะเอาเบอร์ใหญ่เบอร์เล็ก ก็ว่ากันไปตัวนี้ผมเปลี่ยนใส่เบอร์14นะ ทีนี้มันมี2ฝั่ง ให้สังเกตดูนะครับ ตัวนี้มันจะมีร่องยาวลงมานะฟืบ หมุนกลับมาอีกฝั่งหนึ่งฝั่งนี้ก็มีร่องยาวลงมาเหมือนกันแต่ก่อนจะถึงรูเข็มเนี่ยจะเหมือนถูกขัดให้เรียบ ผมจะเอาฝั่งเรียบเนี่ยอยู่ด้านใน ส่วนฝั่งร่องยาวๆตลอดทั้งร่องเนี่ยหันมาหาเรา นะครับใส่ลักษณะนี้ ไอ้ฝั่งขัดเรียบอยู่นู่นนะ พลิกไปอยู่ข้างหลังนะครับฝั่งขัดเรียบตรงนี้ แล้วก็จะใส่เข้าไปตรงนี้ วิธีการใส่นะครับ หมุน ให้จุดนี้ขึ้นมาจุดสูงสุดโอเคประมาณนี้และใช้ประแจ เบอร์7นะครับหาซื้อมาน่าจะ10 บาท20 บาทไม่เกินนี้นะครับซื้อติดไว้นะ ปึ๊บคลายออกนะครับ หมุนตามผมเลยอย่างนี้เลยนะปึ๊บคลายออก นี่ให้มันหมุนด้วยมือได้ประมาณนี้พอไม่ต้องหมุนออกมา ใช้คีมคีบ เข็มเก่า ถ้าเข็มเก่ามันหัก มันก็จะอยู่สั้นๆประมาณนี้ เพื่อผมใช้นี้คีบเพื่อไม่ให้มันร่วงลงไปข้างล่างนะเดี๋ยวมันเข้าไปขัดกลไกนะครับจากนั้น เอาเข็มเบอร์ที่เราต้องการเนี่ย หัน ฝั่งที่มันถูกขัดเรียบๆเนี่ยไปข้างในโน้นเห็นไหมมันจะมีบากเนี่ย เป็นบากเอาไปแอบอยู่ข้างหลังส่วนฝั่งที่เป็นร่องยาวๆเนี่ย ยาวตลอด ทั้งฝีเข็มเนี่ยหันเข้าหาตัวเรานะครับ ทิ่มลงไป ทิ่มปลายเข็มลงไปข้างล่างก่อน ชึบ สอดเข้าไปนะครับใช้นิ้ว ดันเข็มนิดนึงดันเบาๆนะอย่าให้เข็มงอนะครับ จัดให้มันอยู่กลางๆกดขึ้นไปให้สุดเลยนะครับทีนี้ดันขึ้นไปให้ชนเลยชนด้านบนเลย แล้วก็ตั้งร่องเนี้ยให้มัน หันหน้ามาหาเรานะครับจากนั้นก็หมุนย้อนคืนกลับ ที่เก่า ปึ๊บนะครับ หมุนให้แน่นนะ ปึ๊บ ต้องแน่ใจนะครับว่าร่องเนี้ยมันหันออกมาด้านนอก ไม่บิดซ้ายบิดขวานะเพราะมันไม่มีบากล็อกนะครับ มันสามารถบิดได้ทุกองศาเลยอ่ะขันเข้าไปให้แน่นนะครับแต่อย่าไปแน่นมากเดี๋ยว ตรงนี้เกลียวมันจะรูดเสียอีกโอเคให้มันตึงๆประมาณนึง จากนั้นนะครับเราก็ ร้อยเส้นด้าย ปึ๊บผ่านรูเข็มนะ ชุบชุบชุบโอเค แทงด้ายจาก ด้านหน้าออกไปด้านหลังนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวมาลองเย็บกันนะครับว่ามันจะเย็บได้ไหม ทีนี้เข็มจักรโพ้งนะครับมันจะมี2ด้านนะผมลองด้านนี้ไปแล้วด้านที่มีร่องบากยาวมาถึงปลายเข็มเนี่ย เย็บได้นะครับทีนี้ผมจะลองหันด้านนี้ ด้านที่มีตรงนี้เรียบๆหันออกดูนะครับว่ามันจะเย็บได้ไหม วิธีเปลี่ยนนะครับก็ ชึบ ยัดเข้าไปแล้วก็เอามือดันเข็มไว้นิดนึงนะครับอย่าดันแรง ปึ๊บประแจเบอร์7เห็นไหมเนี่ยโอเคนะครับเนี่ย เบอร์7ขันเข้าไป ปึ๊บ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  ดันเข็มขึ้นไปให้สุดนะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยแตะปลายเข็มไว้นิดนึงไม่ให้มันไหลตกลงมา ขันให้มันตึงๆ โอเค หันด้านเรียบนะครับขัดเรียบตรงนี้ ออกมาด้านนอก แล้วก็ร้อยด้ายเหมือนเดิมนะครับจากข้างหน้าออกไปข้างหลัง ชึบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลองเย็บดูว่ามันจะเย็บได้หรือเปล่า เดี๋ยวจะเย็บแถบนี้นะครับ มันมาไม่สุดปลายนะ เดี๋ยวมาลองดูว่า มันจะวิ่งมาสุดปลายผ้าหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ สุดปลายผ้านะ ก็สามารถเย็บได้ปกตินะครับ ไม่ว่าเราจะพลิกปลายเข็มไปด้านไหนนะครับ มันคงมีสักด้านหนึ่งที่ถูกนะครับ แต่สำหรับคนที่ใส่ผิดอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เย็บได้ โอเคเนี่ยนะครับ อันนี้เย็บไปหลายทบแล้ว <laughs> เย็บเทสดูนะครับ เย็บได้ปกตินะครับ ไม่ว่าเราจะ พลิกเข็ม เดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นเข็มที่หักนะครับ เนี่ยไม่ว่าเราจะเอาด้านที่ขัดเรียบตรงปลายเนี่ยออกมาหรือ เอาด้านที่เป็นร่องยาวๆออกมาก็สามารถเย็บได้นะครับ แต่สำคัญที่ว่า ให้เลือกเข็มไม่ถูกนะครับ จากหัวดำกับจักรโพ้งเนี่ยความยาวมันไม่เท่ากัน เอามาใช้แทนกันไม่ได้ จักรโพ้งก็ต้องเป็นเข็มของจักรโพ้งนะครับ